เกิดแล้วหย่อม 99W ด่วนอ่วมหลายพื้นที่ขณะนี้ เคลื่อนเข้ากลางประเทศวันนี้ อุตุเตือนฝนตกหนัก 48 จังหวัด ซึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาในวันนี้ รวมถึงการคาดการณ์ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อน ที่อาจจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย รวมถึงหย่อม 99W ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับในขณะนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับภาพข่าวแรกเป็นภาพจากฝนตกหนักจากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ตั้งแต่ในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ได้เกิดฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำรอระบายที่บริเวณโรงเรียนกันทรารมอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษโดยภาพความเสียหายก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ที่บริเวณบ้านวงตำบลนาเชิงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก จากอิทธิพลของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในบางส่วนเมื่อคืนนี้ 21 กันยายนครับได้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน เรือกสวนไร่นาเสียหายในหลายพื้นที่ รวมถึงนะครับ บ้านเรือนราษฎรในบางส่วน ภาพความเสียหาย ก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากเพจสืบเสาะลอกข่าวกับคนนครคนข่าว ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป โดยนะครับเมื่อวานนี้ 20 กันยายนผลพวงจากหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมอีสานทางตอนล่าง โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษได้เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบาย ในบริเวณถนนสายกันทะลักศรีสะเกษช่วงบริเวณปั๊มน้ำมันปตท.บ้านกระบี่โดยมีน้ำท่วมขัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่สัญจรผ่านบริเวณดังกล่าว เดินทางด้วยความระมัดระวังขอบคุณภาพข่าวจากสถานีตำรวจภูธรกันทะลักภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ในวันนี้ 21 กันยายน ในด้านของการจับตาและเฝ้าระวัง บริเวณน้ำจากลำน้ำมูล เขตพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ที่ไหลลงมาจากบริเวณอำเภอเฉลิมพระเกียรติ สู่อำเภอพิมาย บริเวณสะพานข้ามลำน้ำมูล ในบริเวณตำบลสำริดอำเภอพิมาย ซึ่งในขณะนี้ปริมาณน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางด้านศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้นำธงมาปักแจ้งเตือนประชาชนแล้วนะครับในขณะนี้โดยปักเป็นธงเหลืองแจ้งเตือนระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันแม่น้ำมูลที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วได้ไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่นาข้าวรวมถึงไร่อ้อยของชาวบ้านเกษตรกรรวมทั้งบ้านเรือนราษฎรของประชาชนที่อยู่ติดกับลำน้ำมูลในบริเวณตำบลทันละหลอดตำบลสำริดและตำบลในเมืองพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เร่งขนย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูงเกรงว่าปริมาณน้ำจะไหลเข้าท่วมบ้านเหมือนกับในปีที่ผ่านมาโดยทางด้านศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอพิมายคาดว่าปริมาณน้ำจะท่วมสูงขึ้นได้อีกนะครับจากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่ทำให้ฝนตกต่อเนื่องในระยะนี้จึงขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนขอให้เฝ้าระมัดระวังในด้านของสถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิดขอบคุณภาพข่าวจากโคราชเว ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณบ้านน้อยร่มเย็นตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ได้เกิดฝนตกหนักวาตภัยพัดถล่มในช่วง 4 นาฬิกาของวันที่ 20 กันยายนได้เกิดฝนตกหนักทำให้ต้นยางนาอายุหลายปีคาดว่าดินคงอุ้มน้ำไว้เยอะและรับน้ำหนักของต้นยางนาไม่ไหวจึงล้มลงมานะครับทับบ้านเรือนราษฎรของชาวบ้าน ได้รับความเสียหายอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้โดยโชคดีที่เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดขอบคุณภาพข่าวจากเพจข่าวสารบ้านเฮานอกจากนั้นแล้วผลพวงที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันบริเวณวัดสังฆารามวัดบ้านด่านรวมถึงนะครับ ที่บริเวณบ้านด่านลานหอยโดยน้ำได้ไหลจากบริเวณเทือกเขาไหลลงมาท่วมบริเวณเส้นทางสายหลักตั้งแต่บริเวณสามแยกไฟแดงบ้านด่านโรงพยาบาลบ้านด่านลานหอยโรงเรียนบ้านด่านลานหอยรวมถึงนะครับสวนไร่นาของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ขอบคุณภาพข่าวจากเพจสบายดีลานหอยในด้านของการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาโดยอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยจะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคใต้ฝั่งตะวันตกส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ในบางพื้นที่เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำได้เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคกลางหรือตรงกลางของประเทศไทยนะครับ ประกอบกับร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็ยังจะมีกำลังปานกลางทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงนะครับบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า2เมตรชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ในด้านของการแจ้งเตือนฝนในวันนี้ฝนมากที่สุดอยู่ที่บริเวณภาคกลางภาคใต้ฝั่งตะวันตกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน 80% ของพื้นที่รองลงมาฝน 70% ของพื้นที่ที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกส่วนฝน 60% ของพื้นที่ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกส่วนจะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับในด้านของภาคเหนือในวันนี้จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณสุโขทัยพิจิตรตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเลยชัยภูมิกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีสุพรรณบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสระบุรีกาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสาครและสมุทรสงครามภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางเขตบางพื้นที่เข้ามาร่วมด้วยนะครับในวันนี้ในด้านของการแจ้งเตือนฝนใน7วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาโดยนะครับในวันนี้ 21-24 กันยายนร่องมรสุมยังคงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทะเลอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นประเทศไทยจะมีฝนตกฟ้าคะนองจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่หลังจากนั้น 25-27 กันยายนหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณเวียดนามทางตอนกลางและจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมผ่านเข้ามาที่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างเส้นทางเดียวกันเลยนะครับกับหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนกำลังแรงที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมภาคกลางในวันนี้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะทำให้ประเทศไทยมีฝนต่อเนื่อง จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ คลื่นลมทะเลจะสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ฝน 60-80% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝน 60-80% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง โดยนะครับ 25-26 กันยายน จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคกลาง ฝน 60-80% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ ในช่วงวันที่ 21-22 และ 25-26 กันยายน พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก ฝน 70-80% ของพื้นที่ โดยตลอดทั้งช่วง และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามา ในวันที่ 21-22 และ 25-26 กันยายน พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก ฝน 40-60% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง โดยนะครับจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ในวันที่ 25-26 กันยายน พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่เข้ามาร่วมด้วย ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง 60-80% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามา ในวันที่ 21-22 และ 25-26 กันยายน ในบางเขตบางพื้นที่นะครับส่วนบริเวณพื้นที่ไหนที่ในขณะนี้ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเลย ยังรอน้ำรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรม หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วบ้าง บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีหมอกลงหนาจัด ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวแจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจการติดตาม เส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อกำเนิดขึ้นแล้วนะครับ2ลูกในขณะนี้ ที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันในระยะต่อไป ซึ่งนะครับหย่อมแรกหย่อมความกดอากาศต่ำ 99W ซึ่งนะครับในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด 10.3 องศาเหนือ ลองจิจูด 154.6 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยในระยะแรกจะเคลื่อนที่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะครับ และหลังจากนั้นจะเริ่มเปลี่ยนเส้นทาง โดยจะเคลื่อนที่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือต่อไป โดยทางด้านหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ ในขณะนี้อยู่บริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ซึ่งมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศญี่ปุ่นต่อไป ซึ่งนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำ 99W จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย และไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนะครับ ส่วนนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำ 90W จะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยตรง โดยนะครับในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด 12.8 องศาเหนือ ลองจิจูด 117.1 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ เคลื่อนตัวอย่างช้าๆ ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งนะครับในระยะต่อไป คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย ในแนวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง และเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณภาคกลาง รวมถึงนะครับภาคตะวันออกในบางส่วน และเคลื่อนตัวลงบริเวณทะเลฝั่งอันดามัน โดยจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศอินเดียต่อไป ซึ่งนะครับจากการคาดการณ์ของแอดมินคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย ในช่วงวันที่ 25-28 กันยายน ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอยู่เรื่อยๆนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือนะครับหากมีประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเข้ามาแอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผมขอบคุณครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน และเตรียมตัวรับมือในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ